สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมา แนะนำวิธีการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์ค่ะ โดยใช้โปรแกรม ArcMap สิบ นะคะ อันดับแรกให้เราทำการเปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำการเปิด ข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู สอง นะคะ ก็เปลี่ยน สีให้กับข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการ สร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ใน อาร์ ที ArcGIS ค่ะ ตั้งชื่อว่า Hydro นะคะ ซึ่งการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์นะคะ จะใช้เครื่องมือใน ArcToolbox ค่ะ ให้เราทำการเปิด ArcToolbox ขึ้นมานะคะ มาที่ Spatial Analysis Tool ค่ะ แล้วก็เลือก Hydrology ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเครื่องมือที่จะใช้ในการ วิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ การเติมเต็มพื้นที่ค่ะ ซึ่งเป็นการปรับเติมข้อมูลให้มีความใกล้เคียงกัน เป็นขั้นตอนแรกของการวิเคราะห์แบบจำลองนะคะ เราใช้เครื่องมือ Fill ค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นขึ้นมาเลยนะคะ ในช่อง Input Surface Raster นะคะ เลือกเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ค่ะ ช่อง Output นะคะ ให้เราทำการ Save ค่ะ เก็บไว้ใน โฟลเดอร์ Hydro ค่ะ ก็ตั้งชื่อนะคะ แล้วก็กด Save ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็รอการประมวลผลสักครู่นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพค่ะ จากนั้น ให้เราทำการเปลี่ยน สีให้กับข้อมูลนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู แล้วก็ Fill ค่ะ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ก็ถูกเติมเต็มนะคะ ต่อมาค่ะ ทิศทางการไหล เราจะใช้เครื่องมือ for direction ค่ะ ในช่อง input นะคะ เลือกเป็น fill ค่ะ ช่อง output นะคะ ให้เราทำการ save ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็รอการประมวลผลสักครู่นะคะ ก็จะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือทิศทางไหล ทิศทางการไหลของน้ำค่ะ มี แปด ทิศด้วยกันนะคะ โดยแต่ละทิศจะถูกแทนด้วยตัวเลขค่ะ มีค่าทั้งหมด แปด ค่าแบ่งตามทิศนะคะ ทิศตะวันออกเท่ากับ หนึ่ง ทิศตะวันออกเฉียงใต้เท่ากับ สอง ทิศใต้เท่ากับ สี่ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เท่ากับ แปด ทิศตะวันตกเท่ากับ สิบหก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเท่ากับ สามสิบสอง ทิศเหนือเท่ากับ หกสิบสี่ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการวิเคราะห์การไหลสะสมค่ะ ในการวิเคราะห์นี้จะใช้ดูว่าน้ำจะไหลสะสมในทางทิศใดนะคะ ให้เราเปิดเครื่องมือ for accumulation ขึ้นมานะคะ ในช่อง input for direct เลือกเป็น for direct ค่ะ ช่อง output นะคะ ให้เราทำการ save ค่ะ ในช่อง Output Data Type นะคะ ให้เราเลือกเป็น Integer ค่ะ ซึ่ง Integer นะคะ จะเป็นค่าจำนวนเต็มค่ะ ส่วน Float จะเป็นค่าทศนิยมนะคะ ในที่นี้ให้เราเลือกเป็น Integer ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็รอการประมวลผลสักครู่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการวิเคราะห์ลำดับของน้ำค่ะ มีอยู่ด้วยกันสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือแบบ Strahler นะคะ แบบที่สองคือแบบ Sheaf ค่ะ เราจะมาเริ่มแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ คือแบบ Strahler ค่ะ ไปที่เครื่องมือ Stream Order ค่ะ ในช่อง Input Stream Raster นะคะ เลือกเป็น For X ค่ะ ในช่อง Input for Direction นะคะ เลือกเป็น For Direct ค่ะ แล้วก็ช่อง Output นะคะ ทำการ Save ค่ะ เสร็จแล้วกด Save นะคะ แล้วก็เลือกเป็นแบบ Strahler ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นรอการประมวลผลสักครู่ค่ะ นี่นะคะก็จะปรากฏผลดังภาพค่ะ ซึ่งเลือกแบบ Strahler นะคะ ค่าที่เหมือนกันเมื่อเจอกัน จะกลายเป็นค่าลำดับที่สูงขึ้น ค่าที่ต่างกันเมื่อเจอกันจะเป็นลำดับที่ค่าเจอกันและมีค่าที่สูงที่สุดค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแบบที่สองค่ะ แบบ Sheaf ค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกเลือกเครื่องมือ Stream Order ขึ้นมาเลยนะคะ วิธีการก็จะคล้ายๆกับแบบ Strahler ค่ะ ในช่อง Input Stream Raster นะคะ เลือกเป็น For X ค่ะ ในช่อง Input for Direction นะคะ เลือกเป็น For Direct ค่ะ ช่อง Output นะคะ ให้เราทำการ Save ค่ะ ก็ตั้งชื่อให้กับข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นแบบ Sheaf นะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็รอการประมวลผลสักครู่นะคะ นี่ค่ะก็จะปรากฏผลดังภาพค่ะ ซึ่งถ้าเราเลือกเป็นแบบ Sheaf นะคะ ค่าของมันเมื่อเจอกัน จะบวกกันเป็นลำดับที่สูงขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นการแปลงข้อมูล raster ให้เป็นเวกเตอร์ค่ะ เป็นการวิเคราะห์เพื่อที่จะได้เห็นเส้นทางน้ำธรรมชาตินะคะ ให้เราเลือกเครื่องมือ Stream to Feature ขึ้นมาค่ะ ในช่อง Input Stream นะคะ เลือกเป็นแบบ Scalar ค่ะ ช่อง Input for Direction นะคะ เลือกเป็น for Direct ค่ะ ช่อง Output นะคะ ให้เราทำการ Save ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อ เสร็จแล้วกด Save นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ นี่นะคะก็จะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพอะค่ะ เมื่อเราทำการ ซูมอินเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นๆค่ะ นี่ก็คือแม่น้ำสายต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ การแปลง Stream Order นะคะ เป็นการคัดเลือกแม่น้ำสายหลักที่มีค่าตัวเลขมากๆนะคะ จะมีค่าการสะสมตัวมากค่ะ ให้เราทำการ Open Attribute นะคะ คลิกขวาที่ Stream Order ค่ะ Open Attribute ค่ะ จะปรากฏตารางขึ้นมานะคะ ในช่อง Gauge Field นะคะ เป็น field ที่บอกลำดับเส้นทางน้ำค่ะ เราจะเลือกแม่น้ำสายหลักที่มีค่าตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่ Select by Attribute ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใส่เงื่อนไขลงไปค่ะ เลือก Field Gauge Code ค่ะ แล้วก็ใส่เลข ห้า นะคะ เสร็จแล้วกด Apply ค่ะ นี่นะคะก็คือแม่น้ำที่เราได้ทำการเลือกไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ต่อมานะคะให้เราทำการคลิกขวาที่ Stream Order ค่ะ ไปที่ Data นะคะ เราจะทำการ Export ข้อมูลออกค่ะ เลือกที่ Export Data ค่ะ จากนั้นให้เราทำการ Save นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อข้อมูลว่า Export ค่ะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ เลือกเป็น Shape File นะคะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ ก็รอการประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ การวิเคราะห์ลุ่มน้ำค่ะ เราจะใช้เครื่องมือ Basic นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเครื่องมือขึ้นมาเลยค่ะ ในช่อง Input for Direct นะคะ เลือกเป็น for Direct ค่ะ ช่อง Output นะคะ ให้เราทำการ Save ค่ะ ก็ตั้งชื่อให้กับข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ กดโอเคค่ะ ก็จะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพนะคะ ต่อมานะคะ พื้นที่รับน้ำค่ะ ให้เราทำการเปิด ไฟล์ Export นะคะ ขึ้นมาค่ะ ไปที่ Arc Catalog นะคะ เลือกข้อมูล Export ค่ะ เราจะใช้ข้อมูล Export กับ For Act นะคะ เราจะมาทำพื้นที่รับน้ำค่ะ เราต้องกำหนดจุดออกของน้ำก่อน และต้องเป็นบริเวณที่จุดมีการไหลสะสมตัวมาก หรือบริเวณที่อยู่ขอบของพื้นที่นะคะ ให้เราทำการซูมอินค่ะ นี่นะคะก็คือบริเวณที่เราได้ทำการเลือกนะคะ เราจะเลือกพื้นที่ที่มีค่ามากที่สุดนะคะ โดยใช้เครื่องมือ Identify ค่ะ เราจะเลือกพื้นที่นะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการ Digitize จุดลงไปนะคะ โดยไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Data Management Tool นะคะ เลือก Feature Class ค่ะ แล้วก็เลือก Create Feature ในช่อง Feature Class Location นะคะ ให้ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างนะคะ ก็คือโฟลเดอร์ Hydro ค่ะ เสร็จแล้วกด Add นะคะ ในช่อง Feature Class Name นะคะ ให้เราตั้งชื่อค่ะ ตั้งว่า Pour Point นะคะ Geomet- Geometry Type นะคะ ให้เลือกเป็น Point ค่ะ เสร็จแล้ว กดโอเคค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการ Digitize จุดลงไปยังพื้นที่ที่เราเลือกไว้นะคะ มาที่ Start Editing นะคะ แล้วก็เลือก Pour Point ค่ะ แล้วก็จะจุดลงไปยังบริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการ Save Edit แล้วก็ Stop Editing นะคะ แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนจุดให้มันดูชัดเจนขึ้นนะคะเราจะทำการรวมจุดและกิจเข้าด้วยกันนะคะ โดยไปที่ Arc Toolbox ค่ะ Spatial Analysis Tool นะคะ Hydrology ค่ะ เลือก Snap Snap Pour Point นะคะ ในช่อง Input Raster เลือกเป็น Pour Point ค่ะ ช่อง Input Accumulation นะคะ เลือกเป็น For Act ค่ะ ช่อง Output นะคะ ให้เราทำการ Save ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็รอการประมวลผลสักครู่นะคะ นี่นะคะก็จะได้ มันก็จะขึ้นไฮไลท์สีเข้มขึ้นนะคะ ก็คือบริเวณที่เราเลือกไว้คือเรารวมจุดและช่องกิจเข้าด้วยกันค่ะ ก็จะได้พื้นที่รับน้ำตรงบริเวณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ สร้างพื้นที่รับน้ำนะคะ ไปไปที่เครื่องมือ Watershed นะคะ ในช่อง Input for Direction นะคะ เลือกเป็น for Direct ค่ะ ในช่อง Input Raster นะคะ เลือกเป็น Snap พี พี นะคะ แล้วก็ช่อง Output นะคะ ให้เราทำการ Save ค่ะ ตั้งชื่อว่า Watershed เสร็จแล้วกด Save นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ นี่นะคะก็จะปรากฏผลดังภาพค่ะ ก็จะได้พื้นที่รับน้ำตรงบริเวณนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นการแปลง raster เป็น polygon นะคะ โดยทำ Viewshed ให้เป็นข้อมูล polygon ค่ะ การแปลง raster เป็น polygon นะคะ เราจะใช้เครื่องมือ Raster to Polygon ค่ะ โดยไปที่ Arc Toolbox นะคะ เลือก Conversion Tool ค่ะ แล้วก็มาที่ From Raster ค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิก Raster to Polygon ขึ้นมานะคะ ในช่อง Input Raster นะคะ เลือกเป็น Watershed ค่ะ ในช่อง Output นะคะ ให้เราทำการ Save ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อให้กับข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ แล้วก็กดโอเค นี่นะคะเราก็จะปรากฏผลดังภาพค่ะ ตรงพื้นที่บริเวณนี้ก็ได้ถูกแปลงเป็นโพลีกอนแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ